ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะของกรมควบคุมมลพิษค่ะร่วมกับทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะก็ได้มีการเข้าประเมินแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพอากาศนะคะที่อาจจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในรัศมี
ครับ
1 กิโลเมตรค่ะก่อนที่จะประเมินวิเคราะห์ค่านะคะว่าหากไม่อันตรายเนี่ยประชาชนก็จะสามารถกลับเข้าพื้นที่ได้แต่ว่าก็ต้องรอค่ะการประกาศจากทางจังหวัดตอนนี้นะคะคุณสุนันทาบำรุงสวนก็จะรายงานจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสมุทรปราการค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนันทาคะ
นานันคะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ค่ะหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะกำลังทยอยเดินทางกันเข้ามาประชุมประเมินสถานการณ์นะคะก่อนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการจะแถลงถึงการปฏิบัติของตัวประชาชนนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความสบายใจค่ะ วันนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมมลพิษและกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะได้บูรณาการร่วมกันออกตรวจสอบและประเมินค่าสารเคมีในอากาศที่อาจจะมีผลต่อสิ่งแวดล้อมในระยะรัศมี 1 กิโลเมตรจากพื้นที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอลหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้ประเมินแล้วก็พบว่าค่าอากาศเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยจนจังหวัดนั้นสามารถที่จะประกาศให้ประชาชนในรัศมีระยะ 2-5 กิโลเมตรสามารถที่จะกลับเข้าพื้นที่ที่พักได้แล้วซึ่งก็แบ่งทีมออกไปตรวจนะคะตามชุมชนแล้วก็ตรวจวัดค่าในพื้นที่โรงงานเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยสำหรับผู้ที่เข้าไปปฏิบัติงานภายในโรงงานหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะได้เข้าไปตรวจสอบผลประเมินคร่าวๆค่ะ Lower Explosive Limit หรือว่าค่า LEL นะคะก็คือปริมาณเปอร์เซ็นต์ของสารไวไฟอยู่ที่ค่าต่ำสุดเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงานอยู่ภายในโรงงานสามารถที่จะใช้โทรศัพท์ได้นะคะแต่ว่าก็ยังคงพบค่าสารสไตรีนที่อยู่ได้นะคะคนแถวนั้นได้กลิ่นค่ะที่รุนแรงก็ต้องใช้หน้ากากที่ปิดบังใบหน้ารัดกุมมากกว่า N95 ถึงจะปลอดภัยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องมีการประเมินจากค่าตัวเลขร่วมกันกับจุดอื่นๆในชุมชนโดยรอบระยะ 1 กิโลเมตรก่อนเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
มันก็มีหลายค่านะคะ ในส่วนนี้ก็ ในส่วนที่จะว่าอันตรายที่สุดคือ LEL เนี่ยศูนย์ในพื้นที่ก็คือถือว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะมีความปลอดภัย ในส่วนค่าอื่นๆก็ขึ้นลงสูงต่ำตามทิศทางลมแล้วก็ระยะใกล้ไกลจากจุดเกิดเหตุอะค่ะณตรงนี้อยู่ในระยะปลอดภัยพอสมควรนะคะทีนี้ในตัวเลขที่เราจดทั้งหมดแล้วอะค่ะมันก็จะมีส่วนของนักวิชาการของกรมควบคุมมลพิษแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่จะร่วมกันประมวลผลอีกทีหนึ่งว่าตัวเลขที่ออกมาจะชี้ถึงความปลอดภัยในระดับไหน
ขณะที่ทางด้านของการกำจัดของเสียและก็สารไซไตลีนนะคะที่เจ้าหน้าที่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ปิดวาล์วได้เป็นผลสำเร็จซึ่งก็ยังมีสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในถังอีกประมาณ 600,000 ลิตรคุณสุภวัฒน์คุณวรวินิตนะคะผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการตลาดบริษัทอัคคีประการจำกัดมหาชนซึ่งก็เป็นบริษัทกำจัดวัสดุเหลือใช้อุตสาหกรรมนะคะที่บริษัทนี้เขาใช้กระบวนการเผาไหม้บริสุทธิ์ความร้อนสูงระบุเขาว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมสำหรับการขนย้ายสารเคมีในถังไปกำจัดแล้วนะคะรอเพียงการประเมินและก็สั่งการของทางจังหวัดโดยจะใช้รถบรรทุกพิเศษผ่านการต่อท่อวาล์วที่เหลือใช้งานได้ณปัจจุบันนี้2จุดด้วยกันค่ะนำไปกำจัดโดยไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการเคลื่อนย้ายระหว่างทางขณะที่ในส่วนของดินและน้ำนะคะก็จะต้องนำไปกำจัดเช่นเดียวกันโดยจะทำการตักหน้าดินครั้งละ50เซนติเมตรและตรวจวัดค่าหากว่าพบว่าค่าอันตรายอยู่นะคะก็จะตักครั้งละ50เซนติเมตรไปจนกว่าค่านั้นจะปลอดภัย ขณะเดียวกันทางด้านดร.ธเนศ วีระศิรินะคะนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้นำทีมวิศวกรอาสาประมาณ 25 คนเข้าพื้นที่สำรวจโครงสร้างบ้านเรือนอาคารด้านความแข็งแรงที่ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดของโรงงานหมิงตี้เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้เกิดความมั่นใจแล้วก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้อย่างปลอดภัยตรงนี้ต้องไปตรวจสอบแล้วว่าปลอดภัยหรือไม่นะคะหรือว่าจะต้องทำการซ่อมแซมส่วนใดบ้างทางนี้ประชาชนก็สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็แจ้งความประสงค์ขอรับการตรวจประเมินโครงสร้างผ่านออนไลน์ได้นะคะทางเพจวิศวกรรมทันข่าววิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยทางนี้ประชาชนก็สามารถที่จะสังเกตเบื้องต้นได้4ข้อเพื่อความปลอดภัยค่ะ
คือให้ดูลักษณะทางกายภาพของตัวอาคาร ว่าอาคารเนี่ยยังตั้งตรงอยู่ไหมเอียงหรือเปล่าข้อที่2เนี่ยให้เราดูรอยร้าวที่เกิดขึ้นณตำแหน่งต่างๆดังต่อไปนี้เช่นมีรอยร้าวที่เสาไหมที่คานไหมตัวสำคัญก็คือรอยร้าวที่เสาหรือคานเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเนี่ยตอนนี้ มันมีแรงกระทบตัวเสาบ้านเนี่ยที่จะแตกเนี่ยถ้าเกิดแรงดันในด้านข้างเนี่ยมันจะโยกคล้ายๆเหมือนกับถูกกับโกงเหมือนไม้บรรทัดพลาสติกถูกจับงอมันจะแตกเป็นปล้องแนวนอนเพราะฉะนั้นเราเห็นอย่างเงี้ยคนตามวิศวกรเข้ามาดูนะครับข้อที่3ยังเป็นเรื่องรอยร้าวเหมือนกันแต่เป็นรอยร้าวตำแหน่งพิเศษที่อยากให้ดูมากรอยร้าวตำแหน่งที่อยู่ระหว่างคอเสากับคาน ตรงตำแหน่งที่แตกระหว่างคอเสากับ ปลายคานเนี่ยมีแตกไหมเพราะว่าอันนี้มันคือข้อต่อของโครงสร้างที่ถ้าเกิดมีการแยกตัวไม่ดีแน่นอนข้อที่4ถ้าเข้าไปแล้วอยู่สักพักนึงได้ยินเสียงลั่น มีเสียงลั่นดังตึ๊บและสั่นมีเสียงปูนร่วงลงมาด้วยเป็นเศษปูนร่วงพวกนี้ลักษณะแบบนี้ไม่ต้องถามอะไรมากเลย
คุณผู้ชมคะแม้ว่าตอนนี้นะคะประชาชนที่อยู่ในระยะ 2-5 กิโลเมตรนะคะจะสามารถกลับที่พักได้แล้วแต่ว่าเรื่องของการช่วยเหลือนะคะตอนนี้หน่วยงานต่างๆก็ระดมสรรพกำลังไปช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องนะคะขณะเดียวกันที่ศูนย์อพยพนะคะตอนนี้เหลือเปิดศูนย์อยู่2ที่ค่ะมีประชาชนที่ยังคงตกค้างรอการช่วยเหลืออยู่150
และในระหว่างการประชุมถือว่า เป็นการประชุมของส่วนราชการนะครับ ก็ขออนุญาตเว้นการ เสนอข่าว นะครับ
คนนะคะหน่วยงานและทางจังหวัดเองนะคะยังคงช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจนพวกเขาทั้งหมดสามารถที่จะกลับเข้าที่พักได้สุนันทาบำรุงสวนทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงานจากศูนย์ จัดการเหตุการณ์ล่วงหน้าจังหวัดสมุทรปราการค่ะ